สวัสดีค่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าวาวมาทำอะไร วันนี้เราจะมาสปาหน้ากัน ใครอยากจะมีหน้าเด็กนะคะไร้ริ้วรอยหน้า baby face อยู่ตลอดเวลา วันนี้ค่ะ วาวมีเครื่องเจ้าเครื่องหนึ่งที่จะช่วยทำให้อายุของผิวริ้วรอยต่างๆ ลดเลือนได้อย่างแน่นอนค่ะ กับเจ้าเครื่องนี้ นี่เลย Galvanic System ทู หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มีทั้งหมด สี่ หัวสัมผัสค่ะ หัวสัมผัสแรกก็จะมีลักษณะคล้ายเป็นคลื่นแบบนี้ใช้กับตัวสลายเซลลูไลท์ค่ะ ชิ้นที่สองค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับซี่หวีแบบนี้นะคะ จำง่ายมากๆก็ใช้สำหรับเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ ชิ้นที่สาม ชิ้นนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายวงรีนะคะ แล้วก็จะมีด้านในที่เป็นลายตารางแบบนี้ใช้คู่กับเจลค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันกับหัวสัมผัสที่บอกว่า love มากๆเลย แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวนั้นเติมเต็มร่องลึกขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หัวสัมผัสนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นวงรีและผิวเรียบค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสองตัวนี้หลบไปก่อนเลย เพราะว่าวันนี้เราจะมาบำรุงหน้ากันให้หน้าเราเด็ก baby face อย่างที่บอกไปว่าอยากหน้าเด็กหน้าเด้ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ผิววาวก็พร้อมแล้วค่ะ ไปล้างหน้ามาเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเวลาที่เราใช้เครื่อง Galvanic ของเราในการทำทรีทเมนต์แล้วเนี่ย หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง และก็ผิวของเรานะคะ จะออกมาสดใสขนาดไหนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ วาวก็จะใส่หัวของเจ้าเครื่องเป็นหัวสัมผัส Galvanic นะคะ หัวที่เลือกใช้ค่ะ วาวก็จะใช้เป็นลักษณะของวงรีแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นลายตารางแบบนี้ เวลาใส่นะคะ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็กด อ่า จะมีเสียงกรึ๊กนะคะ ก็แปลว่าโอเคแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะ วาวก็จะทาเจล ซึ่งวาวเลือกใช้เจลหลอดสีขาวนะคะ จะเป็นเหมือนการดึงเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในชั้นผิวของเรานะคะ จับตัวไว้ค่ะ หยดเจลลงบนนิ้วมือนะคะ แต้มไปที่ ห้า จุดของใบหน้า หน้าผาก จมูก แก้ม คาง และคอนะคะใช้แค่ครึ่งหน้ากับครึ่งหลอดนะคะ เวลาเราทำเนี่ยเราก็ทำทีละครึ่งหน้านะคะ เพื่อให้เจลเนี่ยคงความลื่นอยู่นะคะ แล้วก็จะได้ไม่แห้งจนเกินไป จากนั้นค่ะเราก็จะให้ความชุ่มชื่นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ด้วย เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist ค่ะ ฉีดนะคะให้มีความชุ่มชื่นทั้งคอแล้วก็ผิวหน้าเลยค่ะ รวมถึงมือด้วย อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เราทำทรีทเมนต์มือของเราจะต้องเปียกด้วยนะคะ เพื่อให้เครื่องกาวานิกของเรานั้นส่งกระแสเข้าถูผิวหน้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็เวลาจับเครื่องนะคะใช้ทั้งสี่นิ้ว แตะบริเวณแผ่นโครเมียมด้านหลังเครื่องแบบนี้ค่ะ และกดปุ่มสีเทาทางด้านหน้านะคะ จะเห็นว่ามีเลขหนึ่งค่ะ และด้านล่างตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้มีเลขสองข้างๆกับนาฬิกานะคะ แปลว่าการทำงานของเครื่องนี้เราจะใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อ่าเวลาที่เราแตะไปที่ผิวหน้าจะมีเสียงปี๊บ นั่นแปลว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วค่ะ ลากเครื่องนะคะ ตั้งแต่บริเวณคางค่ะ ไปจนถึงกกหูของเรานะคะ เครื่องจะดังปี๊บให้เรารู้ว่าเนี่ยเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ ยกกระชับผิว ดึงสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวออกมา จากนั้นค่ะ ลากไปที่กกหูด้านบนหรือว่าขมับนะคะ โอ้โห รู้สึกแบบผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปที่รอบดวงตา สาวๆหลายคนนะคะมีปัญหาวอก็มีปัญหาเช่นเดียวกันกับการยิ้มแล้วนะคะ เห็นว่าบริเวณตาของเรานั้นมีถุงใต้ตา หรือว่ามีตีนกานะคะ มีริ้วรอย อันนี้ไม่ดีแน่นอน เรามากำจัดด้วยเครื่องกาวานิกกันเลยค่ะ แล้วก็ลากมาที่บริเวณนี้เลยค่ะ ด้านข้างหรือว่าปีกจมูก ปัญหาเรื่องสิวเซียนต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะล้างหน้าไม่สะอาด หลายคนมีปัญหาสิวเซียนวาวก็มีเช่นเดียวกัน ต้องดูแลบริเวณนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ และจากนั้นนะคะขึ้นไปที่บริเวณหน้าผากค่ะ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยทำได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน และมาที่คอนะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณคอเนี่ย ลากขึ้นและหยุดนิดนึง เหมือนเป็นการยกกระชับนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยในตัวเลย สาวๆ คนไหนที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ ตรงส่วนไหนเป็นพิเศษก็เชิญได้เลย โอเคค่ะ เสียงปี๊บยาวแบบนี้นะคะ นั่นก็แสดงว่าเครื่องทำงาน สอง นาที ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะคะ เราก็ไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดค่ะ ทำความสะอาดผิวพร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำขั้นตอนที่สองค่ะ กับการทำทรีทเมนต์บำรุงผิวค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เตรียมเครื่องกาวานิกของเราเช่นเดิมนะคะ กับหัวสัมผัสอันเดิม จากนั้นเราก็บีบเจลสีฟ้าค่ะ คราวนี้เราเลือกใช้เจลหลอดสีฟ้านะคะ บีบลงไปที่นิ้วเราเหมือนเดิมเลยค่ะ และแตะทั้งห้าจุด หน้าผาก จมูก แก้ม คาง และคอนะคะ ที่สำคัญเนี่ย หน้าเราใสแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลคอของเราด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ฉีด Moisture Mist นะคะ เพื่อทำความชุ่มชื้นที่บริเวณมือ แล้วก็ผิวของเราให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ใช้นิ้วทั้งสี่นะคะ แนบบริเวณแผ่นโครเมียมด้านหลังเครื่องเหมือนเดิมค่ะ และกดปุ่มสีเทาตรงกลางนะคะ กดสองครั้งค่ะ ก็จะขึ้นเลขสองนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะเห็นเป็นเลขสามเล็กๆตรงข้างนาฬิกา แปลว่าเครื่องนี้เราจะทำงาน สาม นาทีค่ะ ในเวลาของการทำทรีทเมนต์บำรุงผิวของเราค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราทำทรีทเมนต์นะคะ หรือว่าในขั้นตอนที่หนึ่งก็ตาม หัวสัมผัสของเครื่องกาวานิกค่ะ จะต้องอยู่ที่หน้าของเราตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อให้เครื่องกาวานิกนั้นส่งกระแสเข้าบำรุงผิวหน้าได้ค่ะ อ่ะ ต่อมาที่คอเลยค่ะ ใช้เวลาในขั้นตอนนี้เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ เสียงปี๊บยาวแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าเสร็จขั้นตอนการทำทรีทเมนต์บำรุงผิวหน้า สาม นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมื่อกี้นี้ที่วับวาวได้ทำทรีทเมนต์กาวานิกนะคะ สิ่งที่วับวาวชอบมากที่สุดเลยคือผิวสวยสดใส และที่ปลื้มยิ่งกว่านั้นก็คือผิวดูเด้งมากๆ นุ่มชุ่มชื่นแต่งหน้าและดูติดทนนานมากๆเลยค่ะ ยิ่งกว่านี้นะคะ แล้วก็มีริ้วรอยที่ดูตื้นขึ้นอีกด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากจะมีผิวใสแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆลองทำกันดูสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ ยังไงวันนี้วับวาวต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ